เอาละครับเข้าสู่ ตอนนี้เป็น part ที่สองนะครับ เราจะมาทำออกแบบฐานข้อมูลกันก่อนนะครับ อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวผมอ่าผมขอบรรเลงเพลงสักนิดหนึ่งนะ ฟังไป คุณอาจจะไม่ได้ยินนะครับ หรือได้ยินไม่รู้เอ้า โอเคครับ อ่าปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ เนื่องจากใน part แรกนะครับ เราได้เตรียม เกี่ยวกับ ตัวจัดการฐานข้อมูลนะฮะซึ่งก็คือมี AppServ นะครับ แล้วก็ในที่นี้ผมใช้ XAMPP นะครับ ฐานข้อมูลที่เราจะใช้เป็น MySQL นะครับ ที่มีมากับ AppServ อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้เข้าที่ localhost นะครับ โอเคครับอ้าวผมผมเพิ่งลงนะครับ มันก็เลยขึ้นตัวนี้มาก่อนนะ คลิกอังกฤษไปนะครับ ไม่มีภาษาไทย รอแป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจากผมเพิ่งลง XAMPP นะครับ มันก็เลย เดี๋ยวผมต้องไปตั้งค่ามันก่อนนะครับ อ่า ไปดู status หน่อย อ่า พี เอช พี MySQL Active อะไรเรียบร้อยนะครับ Security นิดนึง อ่า XAMPP MySQL นะฮะ เราต้องใส่รหัสให้มันก่อนนะครับสำหรับ MySQL กับ MyAdmin พี เอช พี MyAdmin นะครับ เข้าไป Security ครับ อ้าว เอาใหม่ XAMPP Security ตรงนี้นะครับ โอเค ให้เราใส่ตัวแรกนะครับ ซึ่ง user หน้าที่นี้มันจะเป็น root นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ในการ connect จาก Java เข้ามานะครับ ก็ใส่ root เหมือนกันนะ R O O T นะครับ ใส่ทั้งสองช่องเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนผมดู โอเค password change นะฮะ เรียบร้อยครับ มันบอกอะไรครับอ่า the root password was successful change อ่า please restart MySQL for loading test change อ๋อมันบอกว่าให้เจ้า restart MySQL ก่อนนะครับ ก็ไป restart กันนะครับ MySQL เอ่อ XAMPP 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 อยู่ไหนครับ XAMPP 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 จ๋าอ่า XAMPP อ๋อ XAMPP นี่เปิด Control Panel ขึ้นมานะครับ ซึ่งในนี้ที่ผมเปิดไว้แล้ว ผมลืมลืม ใช้ AppServ นาน อ่า XAMPP ก็จะมีตัวจัดการ service ของมันนะครับ stop ไปนะครับ แล้ว start ใหม่นะครับ ทีนี้ มันก็จะเป็น root นะครับ โอเค start ใหม่แล้ว เข้า localhost ใหม่นะครับ อ่าเข้า localhost แล้วมาที่ พี เอช พี MyAdmin อ่า ก็ username เป็น root อันนี้ก็เป็น root นะครับ มาแล้วนะครับ มีภาษาไทยไหมเอ่ย มีนะครับ เลือกภาษาไทยซะ ไม่เลือกดีกว่าครับ เอาภาษาอังกฤษครับ เก๋าครับ อาเซียนครับ โอเค เราเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาที่ Database นะครับ อ่า แล้วสร้างฐานข้อมูลนะครับ Phone Book นะครับ อ่าในผมก็เลือกชนิดของฐานข้อมูลนะครับ เป็น เป็น เป็นแบบไหน อ่า เป็น ยู ที เอฟ แปด Unicode ซี ไอ นะครับ อ่า ขอเป็น Unicode เลยนะครับ เรียบร้อยครับ Database Phone Book has been created อ่า มันถูกสร้างแล้วว่างั้นนะครับ หาแถวนี้ครับ Phone Book อ่า Phone Book อยู่ตรงนี้ครับ คลิก Phone Book นะครับ Create Table นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีตารางนะครับ เรามีแค่ฐานข้อมูลนะครับ เราต้องสร้างตารางขึ้นมาก่อนนะครับ ตารางก็ชื่อว่า ที บี นะฮะ ที บี person นะครับ person จะมีกี่คอลัมน์ดีล่ะ ก็เราจะเก็บอะไรบ้างครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นเก็บมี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 ชื่อนะครับหนึ่งละหนึ่งชื่อสองเบอร์โทรสามอีเมลนะครับสี่เก็บ ไอ ดี นะครับ ก็จะเป็นประมาณสี่ตัวนะครับ โอเคครับ ทีนี้มันจะให้นะฮะ มันจะมี choice ให้ใส่นะครับ ให้ fill ให้ให้เราใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็น ไอ ดี นะครับ อันนี้เป็นกำหนดเป็นกำหนดเป็นอ่าเป็น type เป็น int นะฮะ type เป็น int แล้วก็เลื่อนเลื่อนมาหน่อย เอ่อ ตรงไหนว่า อ๋อ เนี่ยฮะ เป็นมาติ๊กถูกตรงที่ auto auto increment ฮะ จะอ่านมือถือหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืม เป็น primary key นะครับ อ่า ตัวนี้เราจะใช้อ้าง เพื่อที่จะเอาไปจัดการเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านี้นะครับ ช้อยที่สองนะครับ name นะครับ เป็นเก็บชื่อนะครับ เก็บชื่อเป็นวาชานะครับ อ่า เอาประมาณสักหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยตัวอักษรนะครับ วาชาแล้วก็ เป็น phone นะครับ phone ก็คือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินสิบห้าตัวนะครับ ก็ใส่ไปประมาณสิบห้าตัวนะครับ ก็เลือกเป็นวาชานะครับทำไมถึงไม่เลือกเป็น int ล่ะ อ่า เนื่องจากไม่เลือกเป็น int เพราะว่า int มันก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้เอาตัว phone เนี่ยไปไปบวกลบคูณหารกันก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องใส่นะครับ ขอเป็นวาชาแทนนะครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมไปหาเอาแถวอื่นนะครับ อ่า อีเมลนะครับ อีเมล อีเมลก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ วาชาเหมือนเดิมนะครับ เป็นสักหนึ่งร้อยนะครับ ชื่อตรงนี้มันยาวไป ขอเป็นห้าสิบพอนะครับ อ้าวหนึ่งร้อยนี่แหละหนึ่งร้อยนี่แหละแหมหลายใจซะเหลือเกินนะครับ เกี่ยวกับเป็นอะไรครับ InnoDB หรือ MyISAM นะฮะ ก็ขอเป็น Inno เลยก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากตัว แต่ถ้าคนใช้ AppServ นะ มัน Inno บางทีมันอาจจะต้องไปตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็เลือกว่าเป็น MyISAM ก็ได้นะฮะ ส่วนนี้นี่ผมใช้ InnoDB นะครับ ก็เซฟซะนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลเข้ามานะครับ เป็น แล้วก็มีตารางหนึ่งตารางในนั้นนะครับ แล้วก็จะคลิกดูนี้ อ่า คลิกดูสิ อ่า นี่นะครับ ที บี person นะฮะ มาดูรายละเอียดมันหน่อย มีถูกไหม ถูกที่เราตั้ง ถูกตามที่เราไหม อ่า ก็มีสี่ field ด้วยกันนะครับ คือ ไอ ดี name phone แล้วก็ email นะครับ อ่า โอเคนะครับ จบสำหรับ part ที่สองเกี่ยวกับการเตรียมฐานข้อมูลนะครับ ปิด ปิดยังไง ปิดไม่เป็นอีกแล้ว เอา้า ก็โชว์ อ้าว หาย อ้าว ปิดได้ไหมเนี่ย